กูก็ถ่ายเว้ยโอ้
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับผมนะฮะมิสเตอร์นัสรอนเกมเมอร์ทีวีนะฮะ
อะไรวะมึงเพิ่งมึงเพิ่งถ่ายเหรอกูใกล้เสร็จแล้วรันมึงถ่ายคลิปจะเอากี่นาทีของมึงอะ
ท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมได้ยินผมไหมฮะ What the fuck
ทุกคนได้ยินมึงแน่
ท่านผู้ชม วันนี้ผมอยู่กับใครฮะ
มิสเตอร์เอิมไฟซันไม่มีมิสเตอร์นะครับคือไฟซันเกมเมอร์ทีวีครับเดี๋ยวผมขอไปหาแกะครับขึ้นเรือไปหาแกะเลย รันกูขอ
โอ้แม่น้อย
ไอ้รันมึงไปรันถ้ามึงเจอแกะฆ่าเลย
โอเค
ไม่ต้องปานี่เลย
โอ้โห นี่ไงไม่ปานี่แล้วฮะท่านผู้ชม
ไหนอะมึงเจออะไร
ยังไม่เจอเลยฮะ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูขอไปหาแกะก่อนอื่น
เก็บของแบบแป๊บนะฮะท่านผู้ชม
แว้น แว้นแม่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 
เออ นี่ เก็บของ
แม่เจอไก่ด้วยแม่แม่ปานี่เหรอครับพี่น้อง กูไม่ปานี่แน่กูเจอไก่กูเจอแกะ เออเจอเจอแต่ไก่แกะไม่เจอวาลัน
อ่าฮะ
ลันกูขอทำไม่เกินสิบห้านาทีแล้วกันเพราะว่าน้องกูมาแล้วถ้าน้องกูมามึงรู้ไหมจะเกิดอะไร
โลเลยฮะท่านผู้ชม
มันอยากเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นไรกูอัดคลิปได้สิบสองนาทีแล้วเว้ย เออเจอแกะแล้วเว้ยไม่บานี่แน่ กูขอ ครับสวัสดีครับ
ต้องขออภัยที่มีเสียงรบกวนนะฮะเพราะว่า เด็กเด็กใครเด็ก เด็กมาจากไหนก็ไม่รู้ฮะ เด็กบ้านะฮะ
ไม่ใช่เด็กบ้านครับเป็นน้องผมเองครับคือน้องของผมครับไฟซันเกมเมอร์ทีวีครับน้องของไฟซันเกมเมอร์ทีวีครับแล้วมันก็ช่วยพูดอะไรของมึงวะ แม่งทำร้ายจิตใจว่ะ
อือหืออือหืออือหือ what the fuck
เออคือพรุ่งนี้ผมหมาไม่ถ่ายคลิปนะครับ ผมไปหาดใหญ่เว้ย
เอ้ยผม แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่จะบอกท่านผู้ชมนะฮะ
รันนี่ไงรัน รันกูจะ ยู เอฟ โอ จริงวะอะไรไม่ของมึงทำไม
ไหนอะ นะ
ของมึงทำไม
ไหนอะ ไหนฮะ ไหนไว้ดู
ไม่ใช่ ยู เอฟ โอ ไอ้ตะกี้ที่มึงบอกว่าอะไรวะสี่เจ็ดสี่เจ็ดอะไรของมึงอ่ะ
สามศูนย์สามไหนอะ
อ๋อก็ตะกี้ไงที่มึงทำไง
ทำไมอะอยู่ไหนอะ
นี่ไงเจอแล้วเย้ไม่กางเขน
มึงเจอจริงเหรอ
นี่ไงเปล่าของของที่มึงทำไม
ของกูทำอือหือ ไอสัตว์กูต้องเจอของกู
แม่งมันเชื่อด้วยวะ
เยโด เยโดนะฮะท่านผู้ชมเยโด
แม่งไม่เจอแกะเลยว่ะเจอแค่ตัวเดียวลั่นมึงเจอแกะไม่ต้องปราณีฆ่าฆ่าแม่งไง
ยังไม่เจอ
เฮ้ย ลั่นแต่วัวในคอกกูมึงอย่าฆ่านะ
ตายหมดเลยฮะ
มึงต้องมาหลอกกูอะไรมันฆ่า เอา
ไม่เจอแกะเลยฮะท่านผู้ชมต้องขออภัยที่ที่เสียงดัง
โอเคครับผม
ที่มีเสียงรบกวนนะฮะ
เออคือผมขอจบคลิปแค่นี้ครับเพราะว่าน้องผมอยากเล่นโทรศัพท์ครับโอเคครับจบคลิปแม่งครับแม่ง โอเคจบคลิปแล้วครับ เอาเลยครับเอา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 
อ้าวไฟซอนออกไปแล้วเหรอฮะ
ใช่ครับ
แล้วผมอยู่ใน ของไฟซอนทางคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะฮะท่านผู้ชมอ้าวออกแล้วฮะ สำหรับคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้
มึงจบจบไป เดี๋ยว เดี๋ยวขอลงขอลงคลิปขอลงคลิป
เออท่านผู้ชม ก็แค่นี้นะท่านผู้ชม bye bye นะท่านผู้ชม อย่าลืมกด sub ตะไคร้ด้วยนะ
มันบอกของกูด้วยนะ